ก็สวัสดีค่ะ ก็ นะ ให้ดูหน้าสดๆ ก็เพิ่งกลับมาจากมหาลัยนะคะ ก็ เนี่ย ก็แบบเนี้ย อืม นะ ใครที่ไม่เคยเห็นภาพเคลื่อนไหว หรือเห็นแต่แบบผ่านสามร้อยหกสิบก็แบบนี้นะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ อ่ะ อันนี้ก็อยากร้องเพลงนะ ก็ เพลง พรุ่งนี้จะยังรักฉันไหม พรุ่งนี้จะรักฉันไหม ของ พี่โบสุนิตานะคะ ไม่มีดนตรีร้องสดๆ ทุกสิ่งดีๆที่เธอและฉัน เคยมีให้กันเรื่อยมา ไม่ต้องมีคำใดๆ เราเข้าใจแค่สบตา ก็ลึกซึ้งความในใจ ยิ่งผ่านไปนาน ยิ่งทำให้รู้ ว่าดีแสนดีเพียงใด ที่มีเธอคอยดูแล และไม่เคยจะห่างไกล ยังจริงใจยังเหมือนเดิม แต่จะนานไหม จะเปลี่ยนแปลงไหม บอกให้ฟังสักครั้งได้หรือเปล่า สิ่งดีๆวันนี้ที่เป็นเรา แต่พรุ่งนี้ฉันไม่รู้จะเป็นอย่างไร พรุ่งนี้เธอจะยังรักฉันไหม พรุ่งนี้เธอจะทำเพื่อฉันไหม พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ จะเป็น อย่างไร ได้ไหม ให้ฉันยังมีเธออย่างเดิม โอเคพอก่อน <laughs> เสียงเหมือนเป็ด ก็เหมือนเพิ่งหายป่วย ก็ลองร้องดูก็นะ ก็รู้เลยว่าตัวเองเสียงเหมือนเป็ดมาก เอางี้ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะไปเพลงต่อไป อันนี้คือจะติดลมแล้ว โอเค บ๊ายบาย